ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Follow หลงดอยแม่มอญด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องหลงดอยแม่มอญอีกแล้วนะคะ เย็นนี้นะคะ ทุกคนน้องพาจะพาทุกคนนะคะ ไปจับปลาค่ะ กลับมาจับปลาอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราห่างหายกับการจับปลามานานนะคะ จับปลาตอนกลางคืนนะคะ ว่าเราจับกันยังไงเนาะ จริงๆก็เคยลงให้ดูแล้วนะคะ แต่ว่าจะลงมาแต่แบบจะลงให้ดูใหม่นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ก็เป็นฝนหักเนาะก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ค่อยชัดหรือว่าไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่วันนี้ไปดูกันนะคะ วิวหลังบ้านนี่คือสวยมากเลยนะคะทุกคนพวกเราก็พร้อมกันแล้วนะคะ เราไปกัน5คนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าเรา คืนนี้เราจะได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ วันนี้เราจะไปทำกับข้าวกินด้วยนะคะ อย่าลืมตามไปดูกันนะคะ ต้องดูให้จบด้วยนะคะ ทุกคน โอเคไปกันเลยค่ะ ทุกคนเรามาถึงที่นี่แล้ว แต่ว่าไฟเราเห็นไฟป่า ไฟป่าหรือไฟคนไม่รู้นะคะ แต่ที่แน่ๆคือไฟไหม้ <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนเราไม่รู้ว่าเราจะจับได้ไหมถนนนี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะคุ้นชินคุ้นเคยกันนะคะ เพราะว่า ถ้ามาจับปลาน้องพาก็จะพาทุกคนมาเส้นนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้คือแบบไฟลุกไหม้มากโห อีหนูจะจับปลาได้ก็ค่ะนี่ สวนสับปะรดทุกคน โอ้ยสวนสับปะรดของแม่หมดเลยอ่ะน่าสงสารจัง โอ้ย โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงแม่น้ำนะเพราะว่าเราต้องเดินเข้าไปนะคะ โอเคเราจะไปยิงปลากันนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นระหว่างทางนะคะ เมื่อกี้เราก็เจออะไรที่เป็นแบบอะไรนะ ไม่ใช่ เราเจอไฟมาเนอะทุกคนโอ้โหน่ากลัวมากล่าสุดที่หนูเจอก็คือไม่รู้ตอนไหนเนาะแต่ตอนนี้คือเราเจอแบบใกล้ๆมันน่ากลัวมากเราไม่ขอสู้กับไฟนะคะไม่ขอสู้กับน้ำด้วยแต่ว่าอย่าไปยิงปลาอย่าไปจับปลานะคะทุกคนเป็นคนชอบจับปลานะแล้วก็เรามากันอย่างที่บอกนะคะ5คนอยู่ข้างหลังแต่มองไม่เห็นเพราะว่ามันมืดแล้วนะคะโอเคเราไปดูกัน เห็นปลาว่ายไหม เห็นกระจุกกระจิกเล็กๆนี่ไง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 ทุกคน นี่ปลาเล็กๆเยอะมากนะคะโอ้โห ตราบใดที่เราเป็นมิตรกับธรรมชาตินะคะทุกคนเราก็ได้กินแบบนี้แหละนี่ น้ำก็คือใสมากโอ้โหมีคนอยู่ข้างบนนะคะ ไม่เห็นแล้ว ตอนนี้ก็แต่ละคนเตรียมอุปกรณ์กันนะคะเตรียมยิงกันแล้วเตรียมจับปลากันแล้วนะคะ นี่ เช็ดแว่นทำความสะอาดตามเคยค่ะนี่โอ้ยรอบนี้มีถุงมือจ้ะอันนี้ก็จะใช้มือจับนะคะ ถุงมือก็เขียวขจีสีสดใสมากส่วนคนนี้นะคะจะใช้ก้างของ
ไม่กล้ามากล้าแล้วไม่ยิงแล้วจับเอา
ล่ม ใช้ก้างของล่มยิงเอานะคะ
เอาเลย
จะจับหรือจะยิงคะเราอะ
จับ
จับเอาเหรอโอ้โห
เนี่ยงานนี้บินได้คุณนะ
แบบโอ้โหเยอะมาก รีบโตนะลูกนะ อันนี้เริ่มปฏิบัติการแล้วนะคะเริ่มจับกันแล้ว เราต้องหาตามซอกของหินนะคะนี่ มันจะเป็นคนถือปลานะคะ ซึ่งไปลงที่ไหนมาก่อน โหก้อนหินคือลื่นมากทุกคน แล้วก็ เชื่อไหมทุกคนว่าน้องพาลงไปหาปลามาแต่ไม่มีคนถ่ายให้เลย มันสนุกมากนะคือแบบเย็นสบายมากทุกคน แล้วก็ปลาคือไม่ต้องใช้อุปกรณ์ที่เราเตรียมมายิงนะทุกคนเนี่ย เรามองไม่เห็น เนี่ยไม่ต้องใช้ก้านมันยิงก็ได้นะเพราะว่าปลาตอนกลางคืนมันหลับแล้วเราก็สามารถจับได้ง่ายเนาะก็เลยว่ามันใช้มือจับเปล่าๆอย่างนี้ได้เลยนะทุกคน แต่รู้สึกว่าวันนี้นะคะ เป็นวันเสาร์ โอ้ รู้สึกว่าคืนนี้นะคะ มีคนแบบว่ามายิงค่อนข้างจะเยอะมาก เยอะแบบ เจอหลายกลุ่มอะข้างล่างน้องพาก็ตามมาอีกกลุ่มหนึ่งข้างบนก็มีอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนเราอยู่ตรงกลางระหว่างสองกลุ่มนี้อะไรเงี้ย น้ำก็จะขุ่นๆหน่อยเนาะเมื่อกี้ตอนเรามาก็น้ำจะใส มองมามากข้างหลัง โหสนุกมากเลยทุกคนพอช่วงนี้เป็นฤดูร้อนใช่ไหมแล้วเวลาเราเข้าน้ำเนี้ยเราไม่อยากออกมาเลยเว้ยมันเย็นสบายมากเลยขอบอก ขอดูหน่อยได้ไหมคะว่าได้เท่าไหร่แล้ว โอ้ถือว่าได้เยอะอยู่นะทุกคนโอ้ได้เยอะนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย ใหญ่ละ มันอย่างนี้นะ
อ๋อไม่ได้แต่ว่าเจอแล้วใช่ไหมอยู่ใต้ก้อนหินเหรอ โอ้โห เรามาเอาใจช่วย
จับไม่ได้วะเนี่ย
ขนาดมีถุงมือนะเนี่ย ได้ไหม
เดี๋ยวไม่ได้
อ๋อไม่ได้
ใช่
จะมาเอาใจช่วยกัน ร้อนมากไอ้ตัวอะไรเขาเรียกตัวอะไรที่มันวิ่ง
ให้มันเป็นดีวะเนี่ย
มิชาบึงไง
เออเบื่อไม่ได้มีแต่ก็เห็น
เธอช่วยสิ
เฮ้ย มามันจะ
เอาออกไม่ได้ก็เปลี่ยนทิศทาง เปลี่ยนทิศทางไปแล้ว ฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ได้แล้วเหรอ อ๋อจับเสร็จแล้ว
ใช่
ไม่ทันเห็นนะคะเราโฟกัสอยู่ฝั่งนี้ <laughs> เพราะฝั่งนี้น้ำมันลึกไงก็เลยว่าจะได้แต่ว่ามันเอาออกไม่ได้นะเพราะมันติดก้อนหินก้อนนี้ โหสู้ชีวิตมากหญ้าเต็มเลย ลำธารก็เล็กนะคะคนก็เยอะ
ซ้าย
เต็มเลย
ซ้าย
เบอร์ไหนจะออกมาก่อน
L N
อะไรอ่ะยายไหมยาย
เหี้ย
ไม่คุ้ม มันได้กุ้งด้วยเหรอ
เอา
อะไรนะ อะไรนะ ปลาใหญ่เหรอ กี่นิ้ว กี่นิ้วนะ โอ้ย เขาบอกปลาใหญ่นะคะทุกคนเราก็เลยลงทุนลงใหม่อีกรอบนึง เราจะไปดู ปลาของ โอ้โหดูสู้มาก คนสู้อ่ะพี่น้อง โอ้ดู เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ไม่นะ โอ้นี่ไง โอ้ใหญ่มาก ได้แล้วเหรอ ไม่ทันได้ถ่ายเลย มีเพื่อนรอนะคะเราก็จะรอ
มันเป็นช่วงฤดูร้อนอ่ะ แล้วมีคนจับบ่อยอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยมีเยอะอะ ไม่จับมา
ค่ะ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการทำอาหารของเราแล้ว แต่ก่อนจะทำขอผิงไฟให้มันอุ่นก่อนนะ ดูสิ ทุกคนแบบเอาเข้าอย่างนี้ยังไม่ร้อนเลย โอ้ย จักจั่นตัวน้อยๆ เอ๊ะ เป็นตัวผู้นี่หว่า โห ทุกคน ปลาเรากลับมาแล้ว นี่โคตรเยอะเลย พี่จะเทออกไหมหรือว่าไม่เท
ก็เทไว้เนาะ
เออ
แล้วใส่ของ เองใช่ มันคือผู้ไม่เอาบุญละ
สงสัยจะเข้ากระทะแล้ว
โอ้ย ทุกคน มีกุ้งด้วย โห ถ้าสมมติว่าให้เลือกนะคะว่าปลาใหญ่กับกุ้งนะคะ น้องพายจะให้เขาจับกุ้งนะคะ เพราะว่ากุ้งคืออร่อยมาก ขอบอกเลย เดี๋ยวเราก็จะมาทำกับข้าวกินกันเลยนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวขอปลาใหญ่ๆ สิ อ๋อ ฝั่งนู้นก็มี เริ่มตั้งหม้อกันแล้วนะคะทุกคน โอ้โห จะย่างปลาด้วยค่ะ ปลาตัวใหญ่ซะด้วยนะ อันนี้เริ่มปรุงกันแล้วจ้ะ เชฟกระทะไหม้ โอ้ ไม่ใช่ เชฟกระทะเดือด
บอกให้เด็ด ไม่ใช่ให้ดึง <laughs> บอกว่าเด็ด น้องเฟิร์นก็ให้ลองขนม
อันนี้เราใส่เครื่องปรุงตามใจ ตามใจอยากหรือตามใจชอบนะคะ <laughs> อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยค่ะ โอ้โห แล้ววันนี้เราขอเอาแค่เมนูต้มอย่างเดียวนะคะ
ย่างตัวหนึ่ง
อ๋อ ย่าง จะได้กินหรือเปล่าก่อน ใส่ไปเลย เกลือ ต่อไป ผงนัว อะไรเขาเรียกว่านะ
ผงนัว
ผงนัว ผงนัว
ผงนัว ผงนัว
ผงร่วง เอ้ย ไม่ใช่
ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่คึกคัก
โอ้ อันนี้มักหลายเด้อ
อันนี้ของอะไรนะ ผักละ
ผักชะอม
ผักละ
เช่ จะต้องมาครับ พี่จ๋า พี่จ๋า มากินแล้ว
ตายแล้ว มีคนไม่กินชะอมค่ะ
ไม่เป็นไร เราอิ่มข้าวมาแล้ว เราไม่ง้อ
ยังมีย่างอยู่อีกเหรอ
ยังมีย่างอยู่
ชะอมจ้ะ
ต่อไปใส่อะไรคะ
ปอปลานั้นหายาก ต้องลำบากต่อเรือไป
ใส่ฝรั่ง
ขนส่งจากแดนไกล ใช้น้ำแข็งเป็นน้ำมัน อื้อหือ โคตรเหม็นเลยอะ
โอ้โห หนาวจัง หิวแล้วด้วย ต่อไปอันนี้คือผักบุ้งเปรี้ยวนะทุกคน
เหรอ เขาเรียกว่าผักบุ้งเปรี้ยวเหรอ
เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้อะ
น่าเชื่อ
ไม่รู้นะว่าเขาเรียกยังไง แต่หนูเรียกผักบุ้งเปรี้ยวนะคะ มันเป็นผักบุ้งนะคะ แต่มันเปรี้ยว โอ้ย ร้อนจัง โอเค อ่ะ ชิมไปแล้วหนึ่ง ปกติเราก็ใส่ปลานิดเดียวนะคะ เพราะว่าเราแค่เอาปลาให้มันหอมๆเฉยๆ เรากินผัก
ผักบุ้งเปรี้ยวนะคะ
มีผักบุ้งเปรี้ยว มีชะอม
เน้นผักไม่เน้นปลา
ใส่ปลาลงไปค่ะ เราใช้ปลาตัวเล็กๆนะคะ เวลาต้มปลาจะได้กลมกลืนไปกับ โอ้ ร้อนจัง ทุกคนเห็นกุ้งไหมคะ นี่ กุ้งเปลี่ยนสีเลยดู เดี๋ยวจะซูมให้ดู อันนี้กุ้ง นี่ทุกคน กุ้ง นี่กุ้งตัวเล็กๆ โอ้ย น่ากินจัง โอ้โห เดี๋ยวเรารอไปกินพร้อมกันนะคะ เรามาดูฝั่งนี้นะคะ ปลาย่างของเราก็สุกได้ที่นะคะ หอม จะไหม้แล้ว ไหม้จะไหม้แล้ว ตักไม่ได้ โอ้ ทุกคน นี่เราจะกินกุ้ง อ้าว น่ากินมาก อันนี้จะชิมปลาสิ เนื้อเน้นๆ เป็นยังไง
อร่อย
รู้ว่าอร่อย
หวานมัน
หวานมัน มันไม่เหม็นคาวเหรอ
ไม่เหม็น
ไม่เหม็น เพราะอะไร
ปลาสด
ปลาสด
ปลาเป็น
เยี่ยม หมดหม้อเลยฮะ โอเค ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็กินเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราจะกลับบ้านค่ะ เดินทางกลับบ้านนะคะ นี่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การจับปลาวันนี้ก็สนุกมากค่ะ สนุกแบบสนุกมากๆ ก็จะไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครอยากจะให้พวกเรานะ ไปทำอะไรยังไงก็สามารถเม้นต์กันมาได้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย